พี่ลือผมว่าสูตรไม่ต้องใส่ สูตรไม่ต้องใส่
ทำไม
พี่รู้ว่านี่มางานอะไร
เอ้าเขาบอกว่าเปิดตัวสินค้า
ไม่ใช่ไอ้เบสมันงานแล้วนะ
ไหว้องค์ศิวะอะไรสักอย่างเนี่ยพี่
พี่ต้องใส่ชุดอาจารย์ใส่ชุดอาจารย์ดีกว่า มาไง
มาได้ห้าทีเนี่ยเร็วดีครับ
แก่หายเลย
คือเนี่ยพี่ลือเมื่อกี้เขาใส่ใส่ใส่สูทใช่ป่ะ
เออ
แล้วเมื่อกี้กูก็เปิดดูไลน์เปิดดูไลน์ใช่ไหมพี่ลือก็กูอะรู้มาตลอดว่ามันเปิดตัวสินค้า
เออ
แต่กูเปิดดูไลน์เมื่อกี้ละมันเขาบอกว่าอะไร
งานถวายองค์เทพอะไรสักอย่างเนี่ยพี่อัญเชิญองค์เทพจากอินเดียพี่
เดี๋ยวก่อนนะ คุณต้องเคลียร์กับผมก่อน คุณบอกว่าร้านผมอยู่ไหนนะ
ลาซา
ไกลไกลใช่ไหมที่นี่ตอนนี้มึงอยู่ไหน
เอออัมพวา
มาจากไหนเบนมาจากไหน
มาจากบ้านฮะ
บ้านอยู่ไหน
เออสายสอง
ไม่ไม่คุณบอกว่าร้านผม คุยกับกูก่อนดิ
อ๋อเดี๋ยวนี้มีกล้องตัวเล็กด้วยโอ้โห โอ้โหที่เดี๋ยวนี้มีทำ vlog ซะด้วยเฮีย
แล้วเมื่อกี้มึงเจอน้องยังยังยังเหรอแล้วมึง
แต่ว่าเข้าไปในงาน
ยังไม่ได้เข้า
ยังไม่เข้างาน
ไปถ่ายรูปข้างหน้าแล้ว
ถ่ายรูปหน้างานด้วย
แล้วก็ส่งไลน์ไปให้มันดูว่ากูมาแล้วนะ
มาแล้ว อย่างน้อยให้มันรู้ว่ามา
อ๋อแล้วมึงก็กลับ
เออ เอาแต่ดีกว่าคนไม่มาไง
อ่ะ
แต่กูมา
โอ้โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยมึงก็จ้างใครตัดต่อก็ได้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะเกลียด
ฮะ
แต่น้อยมาแล้วแต่เรามีเหตุผลเพราะเราไปอีกที่เดี๋ยวไม่ทันเราเข้าเวลาเป็นทางไง
เออ
เรียบด่วน
ไม่จริงๆเขานัดตั้งแต่เที่ยงแล้วไม่ไม่มาตอนเที่ยงอ่ะ
อ๋อเช้าเลี้ยงลูกส่งลูก
มาลองมึงก็บอกไปเลยแฮงตื่นไม่ไหว
มีส่วนมีส่วน พี่ฝากวันดีมาด้วยนะ
กูต้องบอกมันว่าไงไอ้เบนซ์กลับไปแล้ว
เออเออแต่มันฝากทักทาย เออไปทักทายด้วยนะ
เฮ้ยนี่มึงยังไม่เลิกเอาผ้าม่านออกอีกเหรอเบนซ์
มันยังมีอยู่
อันนี้มาจากโรงแรมเนี่ย
แม่งรถก็แพงไอ้เหี้ยใส่ผ้าม่านรถตู้รังสิต
เฮ้ยกูเคยจะบอกแล้วแต่เวลาออกปุ๊บมันจะมีรูน็อตเจาะอยู่ไงมันจะเป็นรูเห็นน็อต
มึงมึงบอกกับกล้องสิว่ามึงจะเปลี่ยนม่านเพราะอะไร
ก็มึงบอกว่าเหมือนรถตู้รังสิตไง
ต่างกันยังไงต่างกันไงเนี่ยอ่ะ
เออเหมือนจริงนะ
เออพี่โจ๊กแม่งทักเป็นรถตู้รังสิตที่กูไม่เอาแล้วกูจะเปลี่ยน
วันนั้นจะไปเปลี่ยนแล้วเขาจะเอารางออกมันมีรูไง
เออ
เลยแม่งเอาออกไม่ได้
ก็ยอมเป็นรถตู้รังสิตอยู่
แต่ยอมแล้ววะ
นี่อุ้ยนี่ฝั่งนู้นยิ่งเหมือนอ่ะ
ดูดูโอ้โห
แม่งหลุดด้วย
อันนี้ลูกดึงออก
เออ
เฮ้ยพอแล้วควายเขาเฮียพอแล้วอย่าลืมวันนี้ไปแล้วนะ
สรุปเรามางานอะไร
กูยังไม่รู้เลย
อ่ะเดี๋ยว
แน่ๆคือที่แน่ๆกูเปลี่ยนชุดแล้วเนี่ย
ถ้าไปเปลี่ยนแล้วแบบแบบ
มันไม่ใช่
กลับมาใส่สูทนะ
กลับมาใส่สูทใหม่ เฮ้ยสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ กูเอาจริงเนี่ย สรุปงานอะไรวะเนี่ย
เอออยากผมอยากรู้
เป็นงานมันเป็นงานมันเป็นงานที่บูชาศิวลึงด้วย
อ่า
มันก็มี
ไม่มึงบอกพี่เป็นงานเปิดตัวสินค้าไม่ใช่
ใช่แบรนด์แบรนด์เป็นเป็นศิวลึงไงนี่ไงศิวลึง
แบรนด์ศิวลึง
ไม่ศิวลึง
ศิวลึง
ศิวลึง
เออ
ใช่แล้วผมกับพี่ชัยได้ร่วมกันทำ
อ่ะคือของมู
ของมู
สายมูเลย
อ๋อ
สายมู
สายมูโดยตรงเลยว่างั้นเนี่ย
เมื่อกี้อ่ะที่ลือใส่สูทมาเปิดดูลาย
เปิดดูแล้ว
เปิดดูลายเสร็จเฮ้ยเขามีบวงสรวงพี่ลือใส่ชุดอาจารย์
แล้วแล้วเมื่อกี้เดินมาดินี่โจ๊กแม่ยกมือไหว้อย่างนี้เลย
เราคิดว่าเป็นอาจารย์จริง
ไอ้ไอ้แรกมันถามว่าครีมไงไม่ใช่นางเป็นชุดนี้มาเลย
เออ
ก็เห็นว่าสายมูก็ได้นี่เลยสายมูของจริง
ตอนแรกพี่คิดว่าแบบเปิดเปิดตัวครีม
ไม่ใช่ครีม
ไม่ใช่ครีมเหรอ
ก็บอกแล้วสายมูสายมู
โอ้ ยเราไม่รู้
นี่ไหนๆก็ไหนแล้วพี่
เออ
จะชวนพี่เลย
ชวนอะไร
ผมกำลังจะ influ เนี่ยแป้งฝุ่นเนี่ย
อ่า อ่า
กำลังจะไปเดินโชว์ตัว influ กัน
เอาพี่ลือไปเดิน
ไปทั้งคู่
มึงดูกูแต่งตัวก่อน
และ ไปดูแป้งฝุ่นแต่งแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาเพชรสามสิบกี่ละสี่สิบล้านให้เราใส่
อย่าไอ้สัสเดี๋ยวพังของเขาไอ้เหี้ยกูรับผิดชอบไม่ไหวทุกวันนี้แต่ละเดือนกูหาเงินจ่ายค่าโทรศัพท์อยู่พันกว่าบาทอยู่เลย
โอ้โห หายทำไงฮะ
โอเคพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปเช็คชื่อก่อน
นะที่ไหน
อ่ะไป
ที่เป็นสูตรนะไม่ใช่ละ
ถือว่ามาถูกงานเลย มาถูกงานไม่งั้นละมึงเอ้ยถ้ากูใส่สูทมากูอายใจหาเลยเนี่ย
เจ๊โจพี่ลือแล้ว ยังไง
ในที่สุดหนูก็ได้เจอพี่จนได้นะคะพี่โจ๊ก
ทำไมมึงอยากเจอเขาขนาดนั้นเลยเมื่อมึงอยากเจอเขามึงไม่ไปหาเขาที่บ้านหรือที่ร้าน
อุ้ยพี่โจ๊กเขาอยู่ไม่เป็นที่
ทำไมอ่ะ
ล่าสุดไปอยู่แถวทองหล่อเอกมัยอโศกอะไรเงี้ย
เฮ้ยไปอยู่ไปแถวนั้นวะ
ไม่รู้
เอ้า นึกว่ารู้
แต่พี่โจ๊กมาแล้ว
ยังไง
แบงค์ก็ขอแรปหน่อย โอเควันนี้แบงค์ตั้งใจมาแรปให้กับพี่โจ๊กวันนี้ผมมีเพลงแบบว่าแรป
อ๋อโอเค อืม
hip hop in the north way
โอเค
yeah show me the money วัน
อ่าดูกล้องนี่ดูกล้องเออดูกล้องอ่ะ
โอเค yo วันนี้มันแรปกับ Joke iScream แบงค์เรเตอร์การันตีใครๆก็รู้จัก yo hip hop yo เอาพี่โจ๊ก โอเค โอเค เขาบอกให้ผมมาแรปกับ Joke iScream ใครมีไอศครีมแบงค์เลเตอร์ก็อยากจะกิน อ่า yo
คืออันนี้คือเพิ่งรู้ว่าเราจะเป็นนายแบบเดินใส่ชุดเพชรเว้ย
อะไรนะ
เป็นนายแบบเดินใส่ใส่เพชร
สภาพสถุนพวกเราเนี่ยใส่ชุดเพชรเออ ไป
คือ
วาสนาจริงๆเลย
ถ้าถ้าเดินนะมันหายก็รับผิดชอบอ่ะโอ้ยเม็ดแล้วไม่กี่ล้าน
ขนลุกเลย ไปแล้วเฮ้ยใครวะเนี่ย
เฮ้ยเอาแล้วแล้วเอามาแล้ว
เอาขอขอรอบนึงแรปแล้วแล้วใหม่ใหม่ใหม่
แล้วเอามา เอาแล้วแล้วนะ
ย่าย่าย่าฮิปฮอป is not I'm a loser พี่โจเขาเป็นตำนานใครๆก็รู้จัก Joke iScream วันนี้แบงค์เลเตอร์ไม่ได้มากับวันว่างๆอ่ะพี่โจ๊ก พี่โจ๊กไปไหนอะ
วันนี้ฮะเราก็ได้มาร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของน้องปืน
ครับผม
อาร์ พี จี ก็ขอให้น้องปืนประสบผลสำเร็จ
อ่า ครับรวยๆแล้วกันเฮงๆครับผมนะ
นะครับผม แล้ววันนี้พวกเราก็ไปก่อน
ครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป